นางเอกพรพันธ์พรทวีเดินทางมาจากสิงห์บุรี แต่ว่าไม่สามารถที่จะร่วมอยู่รอร้องเพลงได้นะครับ เพราะว่ามีงานการแสดงต่อต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ แล้วก็พระเอกนพรัตน์ แช่งก่อนนะครับมาไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวส่งศิลปินคนอื่นมาแทนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ทุกสายทานศรัทธาทุกความรักความเมตตา
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของ บ้านเสียงหวาน
ค่ะ
เป็นแฟนคลับของพระเอกน้องอาร์ตอรดินพระเอกน้องเบลชาตรีนะครับ
ค่ะ
และศิลปินในทีมงานบ้านเสียงหวานพร้อมด้วยแฟนคลับ เอฟ ซี ของศิลปินดารารับเชิญทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ที่ให้เกียรตินะครับ แล้วก็มาร่วมอวยพรวันเกิดของผมในวันนี้
ตอนนี้ตอนนี้นะศิลปินก็ด้านหลังเวทีนะไม่มีที่นั่งแล้วนะ
นะครับ มากันแล้ว พระเอกเทพบัญชาหอบนสองเดินทางมาแล้วถึงคนแรกเลย
ครับ น้องโอ๋นพเก้าก็มาแล
นะครับ มาแล้วพ้ระเอก
ว อ่ะมาฟังจากหนูก่อนจะได้ไม่
อ่ะ อ่ะได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลานะเดี๋ยวจะได้
ได้ครับ นึกจะมาก็มา
พบกับดารารับเชิญนะครับ
ต้องสู้ถึงจะชนะ
จะชนะ อยู่ดีๆสักลอง ไม่น่าเสียใจ อยู่ๆไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนรายการเปลี่ยนชีวิต คนดำขึ้นใต้น้ำในทะเล บางครั้ง บางครั้งลง ดวงดี ดวงอับ
ช่างมัน
พร้อมทะเลคิดไว้ ให้ เป็น สามสิบปีขีดฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ
เอามาเป็นกำลังใจให้กับลิเกลด้วยนะครับ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ
อยู่ดีๆสักลงไม่น่าเสียใจ อยู่ๆไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึมทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนรายการ ชีวิต คนดำขึ้นใต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดี
ยินดี
ดวงอับ
ช่างมัน
พร้อมทะเลคิดไว้ให้ เป็น สามสิบปีขีดฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ
พี่กุ้งมาสิ
อยู่อยู่ไป
กุ้งอยู่ป่ะ
พาผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมา โซเซ ล่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา
ชีวิต คนดำขึ้นใต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้นบางครั้งลงดวงดี
ยินดี
ดวงอับ
ช่างมัน
ลมทะเลคิดไว้ให้ เป็น สามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ด้านหน้าเวทีนะครับกำลังพบและสัมผัสกับ
ใจนะครับ
มิเกลบูรพานะครับ
ต้องสู้จึง จะชนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับมิเกลบูรพาเลยครับ